ดีค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วนะคะพอก็แม่ครัวบ้านนอกอีกแล้ว พี่น้องแม่ครัวบ้านนอกจะซุปขนุนนะคะซุปบักหมี่เนาะ ซุปขนุน ซุปเสปลาทูเนาะค่ะอาจจะมีง่า มีพริกป่นเนาะค่ะ มีข้าวครัวเนาะค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาค่ะบานๆเนาะค่ะ เหมือนซุป ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวซุปเสปลาทูเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกอ่า ตำตำขนุนก่อนนะคะตำหมักหมี่ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตำ สักวันจังสิ ลงมือซุปนะคะพี่น้อง ค่ะ ไปหาคลุกกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เอา นี่นะคะพี่น้อง เอาจังสีนะอันนี้ใส่มันบ่เอาเด้อค่ะพี่น้องใส่ใส่ขนุนนี่บ่เอาเด้อค่ะ เพราะว่ามัน มันอัน มันแข็งมันก็บ่แข็งหรอกค่ะแต่ว่าแม่ครัวบ้านแม่ครัวบ้านนอกบ่เคยเอานะคะเนาะ บ่เคยอันเอาไปใส่ในซุปนะคะ เอาแต่ม้วนนี่เนาะค่ะเอาแต่ มันมันมันสิมันมันก็กินได้แต่ว่าหันบ่เอาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่มันเนาะ บ่เอาบ่เอาใส่ ก็สิตำได้หลายได้ค่ะพี่น้อง ซื้ออัน ซื้อซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะพี่น้องซื้อมาอัน ยี่ยี่สิบบาทเนาะค่ะเอามาต้มเอาเองเนาะ ป้าจะบ่ได้ครบ บักไงเลยบ่พี่น้องจ๋าเนาะ สิได้ครบบักไงเลยแหละ บ่มันเป็นแข็งแข็งจังหน่อยอยู่ดอกค่ะพี่น้องบ่เอา เนาะ เอาแต่นี่แหละ เอาแต่อันนี้นะ ต้มเปื่อยนะต้มบดนนะคะพี่น้อง มันคั่วมันก็เสร็จตำนะคะ ใกล้ๆนะคะพี่น้อง เห็นไกลๆเนาะ ต้องตำขนุนให้แหลกสักก่อนนะคะเนาะ ต้องตำให้แหลกก่อนนะคะซุปขนุน ขออนุญาตตำแล้วพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องตำแล้วเรียบร้อยเนาะตำจนละเอียดเลยนะคะพี่น้อง ตำจนละเอียดเลยนะคะซุปขนุนค่ะตำให้ละเอียดเลย เนาะค่ะพี่น้อง ตักตักออกค่ะทีนี้ ตักออกพักไว้ ป้าเสียง ทีนี้แม่ครัวบ้านนอกกะสิเอาปลาทูมาป่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะปลาทูมาป่น ป่นปลาทู ปลาทูแม่ครัวบ้านนอกกะ ต้ม ต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป่น เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอากะใส่ ในโคกเนาะค่ะเนาะ ค่ะปลาทูแม่ครัวบ้านนอกเอากางออกเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาออกหมดแล้วเนาะปลาทู เอากางออกค่ะแล้วก็ ตำเนาะค่ะ ตำคือป่นนะกับป่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง นะ คั่วมันนอกกะ ปลาอันอันติดอยู่ข้างครก <laughs> เป็น หลายเลย นะคะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็นำต้มปลาร้าใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าที่ต้มต้มใส่กับปลาทูหั่นนะคะ ใส่ โอ้ย ค่ะ เอ้ย ประเด็น นี่ค่ะพี่น้องเห็ดคือป่นเนาะค่ะเนาะ เห็ดคือป่น เราต้องใส่พริกหลายเนาะค่ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยไว้ ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน นะพี่น้องเอาวางไว้นี่ ค่ะ นี่แม่ครัวบ้านนอกก็จะเอา นี่นะคะขนุนเนาะค่ะ ครัวบ้านนอกเอาขนุนใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องใส่ใส่ในครกนะเอาขนุนใส่ เนี่ยขนุนใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยว ค่ะพี่น้อง กะสิมีเนาะค่ะนี่เครื่องปรุงกะสิแบบลาบเลยเนาะค่ะเนาะกะสิมีใบ หัวต้นหอมหัวหอมแล้วก็นี่ค่ะค่ะ อย่างก็ใบผักชีเลื่อยแล้วก็ใบสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ แล้วก็เนาะมาเอามาปรุงกันเลยค่ะพี่น้องบาทนี้ มาปรุงกันเลยว่าจะเอาอย่างใส่แน่นะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เอาปลาเนี่ยเนาะค่ะ เอาปลานี่ใส่ปลาป่นนะคะ ปลาทูเนี่ยนะคะนี่ใส่ลงไปเบิดเลย นะคะพี่น้อง นะคะ พริกป่น ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ นะคะ ข้าวคั่วเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วเนาะค่ะ ผงแซ่บนะคะพี่น้อง ผงแซ่บ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกบ่ได้ใส่ไอ้บ่ได้ปรุงไม่ปนเลยค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ น้ำปลาร้า กับน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง หมด ใส่อีก ค่ะ ใส่หน่อยก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกขอหั่นผักก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมแดงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องผักที่ซอยเนาะค่ะเนาะ มีสะระแหน่ ผักชีเลื่อยแล้วก็ต้นหอมนะคะพี่น้องใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ แต่แม่ครัวบ้านนอกก็จะใส่ นี่ตัวแสบเนาะง่าค่ะพี่น้อง งา ง่าขัวแล้วเอามาตำนะนะพี่น้อง อ่าลกมือเลยบาดตำนะพี่น้อง ซุป ซุปขนุนนะคะ ได้บักหลายเลยพี่น้องจ้า ยี่สิบยี่สิบบาทเนาะ หลายเลย เนาะค่ะพี่น้อง ไม่ควรเป็นน้อง ซิมกันนะคะว่าแซ่บป่ะ ซิมนะคะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง นัวพอดี พี่น้องก็ใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะพี่น้องบานนี้ก็ง่าที่เหลือโรยเนาะค่ะ ซุปขนุนนะคะพี่น้อง ซุปขนุนแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง อ่าพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเนาะให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามาติดตามเขามารับชมนะคะมาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกนะคะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยถือลอตเตอรี่ถือหวยกันบ่นอค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ